กรุงเทพล็อกดาวน์กันมา 40 วันแล้วนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือยอดผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แถมยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ลดลงเลยค่ะ กลายเป็นคำถามว่าการล็อกดาวน์ให้คนอยู่แต่บ้านเนี่ยมัน work จริงๆ ใช่ไหม วันนี้รายการ Why It Matters Now ก็เลยจะพาคุณไปดูค่ะว่าที่แต่ละประเทศเนี่ยเขาล็อกดาวน์กันยังไง ประเทศไหนที่ล็อกดาวน์แล้วไม่ได้ผล แล้วประเทศเราเนี่ยต้องล็อกดาวน์แบบไหนถึงจะมีประสิทธิภาพค่ะ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
ค่ะไปดูกันที่แรกนะคะก็คือที่ประเทศจีนค่ะที่จีนเนี่ยในหลายจังหวัดของประเทศจีนต้องมีการประกาศล็อกดาวน์นะคะเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นโดยตอนนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อ328รายคือเยอะกว่าในรอบ5เดือนที่ผ่านมารวมกันอีกค่ะทำให้เขาต้องประกาศล็อกดาวน์ขึ้นมาค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแห่งชาติของจีนเนี่ยเขาก็ประกาศว่าเชื้อเดลต้าเนี่ยมันเป็นเชื้อที่แรงมากมันระบาดได้อย่างกว้างขวางแล้วก็ติดเชื้อกันเร็วมากๆเขาเลยจำเป็นจะต้องประกาศมาตรการล็อกดาวน์ค่ะจุดที่ระบาดหนักที่สุดนะคะก็คือที่เมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูค่ะซึ่งมียอดผู้ติดเชื้อสูงถึง260รายนะคะแล้วก็มีประชากรในเมืองนี้อยู่ทั้งหมด 9.2 ล้านคนค่ะคือประชากรเนี่ยว่ามากนะคะแต่ว่ามาตรการที่เขาใช้เนี่ยคือสามารถตรวจให้กับผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้ทั้ง9ล้านกว่าคนเนี่ยได้ทุกคนเลยค่ะแล้วไม่ได้ตรวจแค่ครั้งเดียวด้วยนะคะคือได้ตรวจคนละ2ครั้งเลยค่ะ พอพูดถึงอู่ฮั่นนะคะอู่ฮั่นเนี่ยเป็นโมเดลที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยหยิบไปใช้กันเยอะมากค่ะที่ไทยเองเนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ออกมาบอกว่าจะพิจารณาเอาอู่ฮั่นโมเดลเนี่ยมาใช้กับไทยเราเหมือนกันค่ะซึ่งมาตรการที่อู่ฮั่นใช้ในตอนนั้นเนี่ยคือล็อกดาวน์ทั้งหมด76วันนะคะโดยมีมาตรการดังนี้ค่ะ 1 ค่ะปิดให้บริการสถานีขนส่งทุกประเภท 2. ปิดถนนหลวงสายหลักทั่วเมืองค่ะห้ามคนเข้าออกเลยไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม 3. ปิดเรียนนานขึ้นปิดสถานประกอบการต่างๆ 4. ช่วงแรกเนี่ยคือยังให้คนออกจากบ้านบ้างค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆคือห้ามออกจากบ้านเลย 5. ห้ามรถวิ่งบนถนนให้เฉพาะรถทางการและรถที่ใช้ในการสาธารณสุขเท่านั้น แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะคือบางพื้นที่เนี่ยยังให้คนในครอบครัวเพียง1คนออกไปซื้อของนอกบ้านได้บ้างแต่ว่าจะให้ออกไปซื้อได้ในทุกๆ2วันค่ะ สิ่งที่เขาทำควบคู่กันไปในตอนนั้นนะคะก็คือมีการสร้างโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่แล้วก็มีให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเคาะประตูตรวจตามบ้านแล้วก็ดูว่าใครที่มีอาการเนี่ยก็จะแยกไปกักตัวค่ะแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เน้นเรื่องของความมั่นคงมากนะคะดังนั้นเนี่ยประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยทั้งหลายพอเขาเอาโมเดลนี้ไปปรับใช้ก็อาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่เอาไปด้วยค่ะอย่างเช่นเรื่องของ การให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยคอยตรวจเช็คอาคารที่พักอาศัยต่างๆคอยตรวจวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็เรื่องของโดรนกับกล้องวงจรปิดที่ใช้สอดส่องประชาชนค่ะหรืออย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะคะเรื่องของการบังคับให้ผู้ที่มีอาการเนี่ยต้องไปกักตัวแยกทันทีเนี่ยก็มีกรณีของชายพิการคนหนึ่งค่ะที่เขาเสียชีวิตในที่พักเพราะว่าพ่อกับพี่ชายของเขาเนี่ยถูกแยกไปกักตัวทำให้เขาเนี่ยไม่มีคนคอยดูแลแล้วเขาก็ขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตอยู่ที่ห้องพักค่ะ และอีกประเทศที่น่าสนใจนะคะก็คือประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ นิวซีแลนด์เนี่ยเพิ่งเจอผู้ติดเชื้อ1รายนะคะในเมืองออกแลนด์เขาก็เลยประกาศล็อกดาวน์เมืองออกแลนด์เนี่ย7วัน แล้วก็ล็อกดาวน์เมืองข้างเคียงหรือว่าเมืองที่ผู้ชายคนนี้ไปด้วยเนี่ยอีก 7 วัน แต่ว่าสำหรับทั้งประเทศเนี่ยคือเขาประกาศล็อกดาวน์3วัน เป็นที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเขาเจอผู้ติดเชื้อแค่1คน แล้วก็ล็อกดาวน์ทันทีเลย 3 วันค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนิวซีแลนด์เขาก็ใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างทันทีมาตลอดนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมผู้ติดเชื้อได้และเป็นหนึ่งในประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อน้อยที่สุดในโลกค่ะ โดยที่ผ่านมาเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อที่ประมาณ 2,900 ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่ 26 รายค่ะ จาซินดา อาร์เดน นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์เนี่ยออกมาแถลงได้ชัดเจนและเคลียร์มากๆนะคะ ถึงเหตุผลที่ต้องประกาศล็อกดาวน์ค่ะว่าเชื้อเดลต้าเนี่ยมันแรงมากๆ แล้วนิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศท้ายๆที่เจอกับเชื้อนี้ ดังนั้นประเทศนี้จึงอยู่ในจุดที่ได้เรียนรู้จากประเทศอื่นๆ แล้วว่าการรับมือกับเชื้อเดลต้าเนี่ย action ไหนที่มัน work action ไหนที่มันไม่ work ค่ะ
Delta has been called a game changer, and it is. It means we need to again go hard and early to stop the spread. We have seen what can happen elsewhere if we fail to get on top of it. We only get one chance.
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้ติดเชื้อที่เจอในนิวซีแลนด์เนี่ยยังไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นเชื้อสายพันธุ์ไหน คือเขาออกมาตรการมาโดยวางว่าผู้ติดเชื้อคนนี้อาจจะติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้ คือใช้ worst case เนี่ยมาเป็นแนวคิดในการวางมาตรการค่ะ แต่สิ่งที่น่ากังวลในนิวซีแลนด์นะคะก็คืออัตราการฉีดวัคซีนที่เป็นไปอย่างล่าช้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้วเนี่ย 29% ค่ะ ส่วนเข็มที่2เนี่ยเพิ่งมี 17% เท่านั้นค่ะ ทำให้น่ากังวลเหมือนกันว่าอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยมันยังเป็นไปอย่างล่าช้าอยู่ แต่ว่าอาร์เดนเนี่ยก็ออกมาประกาศเหมือนกันค่ะ ว่าจะเร่งระดมฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยที่ประกาศล็อกดาวน์เนี่ยจะมีการระงับการฉีดวัคซีนไว้ก่อน แต่ว่าหลังจากที่ระงับไปตอนนี้ระงับไป 48 ชั่วโมง หลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะมาดูว่าจะทำยังไงให้ฉีดวัคซีนได้เร็วมากกว่าเดิม อาจจะเป็นแบบ drive thru หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นมาตรการแบบไหนค่ะ และถึงแม้ว่านิวซีแลนด์จะประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศแค่ 3 วันนะคะ แต่ 3 วันเนี่ยก็ถือว่าต้องเยียวยาเหมือนกันค่ะ อาร์เดนเนี่ยเขาก็มีมาตรการเยียวยาให้กับการล็อกดาวน์ในเลเวล 4 หรือว่าเลเวลที่เขาประกาศอยู่นะตอนนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะล็อกดาวน์ 3 วันเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับการเยียวยาประชาชนในประเทศเหมือนกันค่ะ ประเทศต่อมานะคะก็คือฝรั่งเศสค่ะ โดยฝรั่งเศสเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์เริ่มเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เริ่มมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังลังเลว่าจะล็อกดาวน์ดีหรือว่าไม่ล็อกดาวน์ดี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาประกาศล็อกดาวน์ค่ะ โดยมาตรการที่เขาใช้เนี่ยคือปิดสถานศึกษาทั่วประเทศเป็นเวลา 3 สัปดาห์ แล้วก็ห้ามเดินทางข้ามแคว้นต่างๆ แล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวค่ะ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ที่ฝรั่งเศสต้องออกมาประกาศล็อกดาวน์เนี่ยเพราะว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นจนระบบสาธารณสุขของประเทศเนี่ยรับไม่ไหว แล้วก็การระดมฉีดวัคซีนตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทั่วถึงดีค่ะ แต่ว่าพอมีการล็อกดาวน์ปุ๊บสิ่งที่เขาทำก็คือเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศอย่างทันทีค่ะ ทีนี้พอมาวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสเขาก็ออกมาประกาศค่ะว่าสถานการณ์ในประเทศเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นแล้ว โดยมีผู้ติดเชื้อลดลงถึง 17% ค่ะ คือถือว่าผ่านจุดพีคไปแล้ว แล้วก็พอสถานการณ์ดีขึ้น เขาก็เลยคลายการล็อกดาวน์ลงเร็วกว่าที่กำหนดไว้ 10 วัน แล้วก็ มีการยกเลิกเคอร์ฟิวค่ะในวันที่ 20 มิถุนายนค่ะ สิ่งที่ทำให้มาตรการล็อกดาวน์ในฝรั่งเศสได้ผลก็คือการช่วยเหลือเยียวยาให้ประชาชนสามารถอยู่บ้านได้นะคะ โดยฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆมีมาตรการเยียวยาที่มีรายละเอียดยิบย่อยมากๆ แต่ว่าเราจะขอยกตัวอย่างมาค่ะ อย่างเช่น ธุรกิจและร้านค้าที่ต้องปิดตัวลงจะได้เงินช่วยเหลือ 10,000 ยูโร หรือว่าประมาณ 380,000 บาท ฟรีแลนซ์ได้เงินช่วยเหลือสูงถึง 1,500 ยูโรต่อเดือน หรือประมาณ 57,000 บาทต่อเดือนค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือมีนโยบายจูงใจให้เจ้าของธุรกิจห้องเช่าหรือว่าบ้านพักเนี่ยงดเว้นการเก็บค่าเช่าที่ด้วยการให้ลดหย่อนเงินภาษีได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยคือไม่ได้ล็อกดาวน์เฉยๆนะคะ เขามีการระดมฉีดวัคซีนไปด้วย และในขณะเดียวกันเนี่ยการจะทำให้ประชาชนอยู่บ้านได้ ก็ต้องมีมาตรการเยียวยาที่สามารถช่วยเหลือให้เขาเนี่ยอยู่บ้านได้โดยไม่อดตายค่ะ แล้วมีประเทศไหนไหมที่ล็อกดาวน์แล้วแต่ก็ยังไม่ work มีค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองคือมาเลเซียค่ะ มาเลเซียเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์ไปเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยตอนแรกเนี่ยเขาวางแผนว่าจะล็อกดาวน์ทั้งหมด 14 วัน แต่ว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงเลยอยู่ที่หลัก 5,000 ถึง 8,000 รายต่อวันตลอด ทำให้เขาเนี่ยต้องขยายการล็อกดาวน์ไปจนตอนนี้เนี่ยล็อกดาวน์กันมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ซึ่งพอล็อกดาวน์นานเนี่ยก็เจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีแผนระยะยาวอะไรเลย แล้วนี่ก็เป็นการประกาศล็อกดาวน์ถึงครั้งที่ 4 แล้วในรอบ 16 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีผู้ที่ตกงานไปอีกหลายแสนคนเหมือนกันค่ะ ถึงกับมีคนที่เขียนจดหมายไปเผยแพร่ในสื่อมาเลเซียเลยนะคะว่าการล็อกดาวน์เป็นเพียงการแก้ปัญหาในระยะสั้นเท่านั้น ไม่สามารถนำมาใช้ได้นานเกิน 1-2 สัปดาห์ แล้วก็ไม่ควรนำมาใช้ซ้ำๆกันเกิน 30 วันค่ะ เพราะว่ามันจะนำไปสู่ผลกระทบแล้วก็หายนะทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งต่อให้เป็นประเทศโลกที่ 1 ที่ใช้มาตรการแบบนี้ก็ไม่ work เหมือนกันค่ะ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยก็ลาออกไปยกชุดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็สูญเสียเสียงข้างมากในสภาด้วยทำให้เราต้องมาจับตาดูกันต่อไปค่ะ ว่าใครจะเป็นคนที่ขึ้นมารับตำแหน่งต่อในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะคะ ที่ล็อกดาวน์แล้วแต่ไม่ได้ผลค่ะ คือออสเตรเลียนั่นเองค่ะ ออสเตรเลียเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายว่าจะล็อกดาวน์จนกว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยจะใกล้เลขศูนย์ที่สุด หรือก็คือ มีผู้ติดเชื้อน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เข้าใกล้กับเป้าหมายนั้น แล้วเขาก็ประกาศว่าจะล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆนะคะทำให้คนเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมาก แล้วก็มีคนตกงานไปหลายแสนคนเหมือนกันค่ะ อีกประเทศที่น่าสนใจก็คืออังกฤษค่ะ อังกฤษเนี่ยเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์ไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อจะยังอยู่ที่หลักหมื่นคนก็ตาม แต่ว่าอังกฤษเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีอัตราการฉีดวัคซีนสูงมาก คือสูงกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรแล้ว ทำให้ถึงแม้จะมียอดผู้ติดเชื้อหลักหมื่นต่อวัน แต่ว่าอัตราการป่วยและอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราล็อกดาวน์กรุงเทพกันมา 40 วันแล้ว นับตั้งแต่ที่ประกาศล็อกดาวน์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการล็อกดาวน์นะคะ ก็คือยอดผู้ติดเชื้อที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่หลัก 20,000 รายต่อวัน แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตที่ 200 รายต่อวันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคแล้วก็สบคเขาก็เคยออกแผนคาดการณ์มาค่ะ ว่าถ้าล็อกดาวน์อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงได้และนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกของสบคเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าสบคคาดหวังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการล็อกดาวน์จาก 20% หรือก็คือระดับที่เราอยู่กันตอนนี้เป็น 25% นะคะ โดยใช้เวลานาน 2 เดือนร่วมกับการฉีดวัคซีนไปด้วยเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลงกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะคะ ต้องมาดูกันว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยจะทำได้แบบที่คาดการณ์ไว้หรือเปล่าซึ่งก็มีกระแสวิจารณ์มากมายเหมือนกันค่ะว่าที่ล็อกดาวน์ไปแล้วยอดมันไม่ลดเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการเร่งตรวจหรือว่าเร่งหาผู้ติดเชื้อเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีการพูดถึงแล้วว่าการระบาดเนี่ยมันลงไปอยู่ในระดับครัวเรือนแล้ว คือไม่ใช่ในระดับชุมชน แต่เป็นการติดเชื้อกันเองในบ้านแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นการล็อกดาวน์แล้วขังคนไว้อยู่ในบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่ work จริงๆ มันต้องมีมาตรการอื่นร่วมด้วยค่ะ ก็มีคุณหมอเนี่ยออกมาบอกว่าถ้าจะล็อกดาวน์จำเป็นจะต้องตรวจทุกคนให้แน่ใจก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับ bubble ที่เอาคนติดเชื้อไปขังรวมกันไว้ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอจะคลายล็อกดาวน์ก็จะกลายเป็นว่าปล่อยคนที่ติดเชื้อออกมาอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นวิกฤตเป็นหายนะครั้งใหญ่ไปอีกค่ะ การตรวจไม่ทั่วถึงยังไงนะคะ เอาง่ายๆอย่าง ATK ที่เราจะใช้ตรวจกันในบ้านเนี่ยก็ยังมีราคาแพงอยู่ที่หลัก 200-300 บาท ทั้งๆที่มันควรจะฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีผล ATK เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าระบบรักษาได้ทันทีนะคะ คือต้องมีผลตรวจ RT-PCR ก่อน หรือก็คือต้องส่งเชื้อเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อน ซึ่งมันก็ทำให้ขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างล่าช้าค่ะ แล้วทางแพทย์ชนบทเนี่ยเขาก็เคยแนะนำเอาไว้แล้วนะคะ ว่าจริงๆ ถ้าเราใช้ชุดตรวจ ATK ที่ได้รับการรับรองโดย WHO แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทดแทนไปได้เลย เพราะว่าค่าความคลาดเคลื่อนของมันเนี่ยค่อนข้างต่ำค่ะ เรื่องของการฉีดวัคซีนเองนะคะ ก็ยังเป็นไปอย่างล่าช้ามากๆ เพราะว่าต้องไปจองผ่านระบบคิวที่ซับซ้อนค่ะ และยี่ห้อวัคซีนที่ให้ฉีดฟรีเนี่ยอย่าง sinovac แล้วก็ astrazeneca เนี่ยก็มีกระแสวิจารณ์เรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ผลข้างเคียงที่ได้ยินกันมาบ่อยมากๆนะคะ แถมไทยเนี่ยก็ยังไม่ยอมเข้าร่วมโครงการ covax ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีวัคซีนไม่เพียงพอ แล้วก็ไม่หลากหลายพอที่จะรับมือกับการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ค่ะ การล็อกดาวน์ที่นานเกินไปเนี่ยมันทำให้คนเหนื่อย คนล้า แล้วก็คนเนี่ยก็เจอกับผลกระทบทั้งทางเศรษฐกิจและทางสังคมจนแทบจะรับกันไม่ไหวแล้ว จนมันมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดคุณยังล็อกดาวน์ต่อไปนานๆเนี่ยจะทำให้คนเนี่ย ไม่ร่วมมือกับมาตรการล็อกดาวน์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม่สามารถทนกับการล็อกดาวน์แบบนี้ต่อไปได้ค่ะ สรุปนะคะที่ต่างประเทศเขาล็อกดาวน์แล้วมันได้ผลเนี่ยก็เพราะว่าเขามีการเร่งตรวจเร่งฉีดวัคซีนควบคู่กับการควบคุมโรคไปด้วย แล้วก็มีการออกนโยบายหรือว่ามาตรการเยียวยาต่างๆ ให้กับประชาชนที่จะต้องอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าใจว่าประชาชนที่ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยมันได้รับผลกระทบหนักหนาขนาดไหน ส่วนประเทศไทยเนี่ย การล็อกดาวน์ที่มันยังไม่เห็นผลก็เพราะว่านอกจากจะไม่มีการควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพแล้วการตรวจก็ยังไม่ทั่วถึงการฉีดวัคซีนก็ยังไม่ครอบคลุมแถมการเยียวยาก็ยังไม่ได้มีให้กับทุกคนจริงๆทำให้การล็อกดาวน์ในไทยเนี่ย ยังไม่เห็นผลสักทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำหรับวันนี้นะคะ สามารถติดตามชมรายการ Why It Matters Now ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ The Matter เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ